นี่ครับกำลังเหลืองแล้วครับ ตอนนี้ปิ้งกำลังเหลืองเลย กำลังน่าทานครับ สถานที่ก็ข้างบ้านเลยครับ นี่ก็คือข้างบ้านเลยครับ ต้นไม้กอข่าบักใหญ่หนึ่งนะครับ ต้นกล้วยด้วย นี่ก็คือข้างบ้านครับ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ มีอะไรครับ เลิกงาน 5 โมงวันนี้ เริ่มหอมครับ
ตัดไม่ละเอียดนะ ตัดเนื้อมันเนาะ
เออ
แม่ก็ดูเนาะพ่อเนาะ กินอร่อยๆ เนาะ
เออ เอาใส่เป็นต้นใส่เป็นมุมไป
ปล่อยให้ไหม้นะ จะได้สวยนะ
ปิ้งก่อนครับ ปิ้งก่อน ต้องล้างเผาให้ดีครับ มันสิไหม้ ซั้นมันสิบ่น่ากิน หอมเลยครับ หอมเลยครับ กลิ่นหอมยั่วยวนออกมาเลย รายการเมนูอาหารครับมื้อนี้ กลิ่นหอมเลย
คิดฮอดตอนที่
วันนี้เจ้านายไม่อยู่สักคนครับ คนหนึ่งไปเที่ยวเมืองกาญครับ อีกคนหนึ่งก็อยู่กับแฟน ก็เลยได้กินสองคนตายายเนี่ยครับ ปิ้งเอาเลย ปิ้งไก่ ควันขโมงเลย นี่ครับกำลังสับนะครับ สับกบให้เป็นชิ้นๆเลย หม้อมาดูหน่อยแม่แล้วนี่กบตัวใหญ่นะครับ กบมาจากไกลครับเขาบอกว่ากบมาจากเชียงใหม่
เหม็นผู้พีชพะเยา
พะเยา กบมาจากพะเยาวาซาน2 ตัว 100ครับ เนี่ย2 ตัว 100นะ
ย่าง จะย่างให้มาเรียบร้อย แต่เขาก็มาอุ่นหน่อยๆนะ อุ่น
ดูไก่อีกทีนี่กับไก่กันหอม น่ากินปะครับน่ากินปะ เหลืองนี่ครับนี่เห็นปะเนี่ยโอ้ยเหลืองอลามเลยนี่เห็นไหม ใส่ใจใส่ใจปิ้งดีๆ
ขึ้นขึ้น
กวนจวนจวน ครับผมเนี่ยปีกบ่อยๆ หมักเข้าเนื้อ มีพริกด้วย
สูตรไหนพ่อ สูตรไหนสูตรพิษณุโลกเหรอ
เขาบอกว่าสูตรพิษณุโลกไก่หมักสูตรพิษณุโลกครับนี่ดูสิครับ น่าทานปะครับ
ก็รู้ว่าสูตรนี้มาจากไหน
มื้อนี้ก็มีนี่ครับเมนู เดี๋ยวรอเบิ่งกับว่ามันสุกแล้วสิหน้าตาเป็นจังไดแน่ครับผม